จัดไปครับ 6 ตักครับคันนี้ คันอื่นเขาเอา 5 ตัก 4 ตัก คันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ
ดูอยู่อ่ะ เติมเลย
เดี๋ยวผมจะซูมดูสติกเกอร์ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ รถนี้ขายสติกเกอร์ ขน <coughs> ไอติมครับ รถนี้ขนไอติมด้วยไหม เอามาครับ เดินไปเลยนะ หน้ารถน่ะ เคาะไปเคาะเลย เดินเลยไปเคาะเลยนะ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวก็กลับแล้ว ผมไปทำธุระที่เมืองด้วย
ผมเลิกติดแล้วสติ๊กเกอร์ที่งาน ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลย โอ้ มันติดรถผมเหรอ
ให้ไปทีไร จักเอาไปแจกใครเลย สักพักก็มาขอผมเหรอ
มีแต่สติ๊กเกอร์อันเก่าดู รุ่นหน้าดู เบิด
เอาไปติดไมโคร
เฮ้ย ได้แจกได้เลยเฮ้ย
โอ้ บ่นแล้ว บ่นแล้ว เออ เออ สบายสบาย ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง โอ้ ไปเลยเด้อ ไปที่เทดินเลย เอา คันนี้ทำไมไม่ไปอ่ะ เดินไปเอาอ่ะ มันจะไปตกหลุมไอ้ที่เขาวางสนุกไว้ไหม เคยดูมันจะไปลายไหน เคยดู เออ ตรงนั้นแหละ เออ ตรงนั้นแหละ แก้ว ไม่จมหรอก เมื่อกี้มันอยู่ร่องนี้หลุม
คนดูเยอะ คนมาเยอะอีก โอ้ คันนี้นิ่มเลยครับ
สบายสบาย ไปแล้วเสี่ยนนท์
ลืมแล้ว
26ไม่ใช่บ่ เอาก็ฟุตโซ่ไง
ตรงนี้งาน meeting เงียบเลยนะ meeting รถขนพวกอะไรไม่มีจัดเลยนะ
โอ้ยอย่าพึ่งเลย ผู้รับเหมารับไปหมดแล้วตอนเนี้ย ผู้รับเหมารับไปหมดแล้ว จัด meeting จัดอะไรไม่ได้ผู้รับเหมาก็รับไปหมดแล้ว
เหรอ
พี่โควิด เขาเหมาหมดทั่วประเทศเลย เราทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ขายบุญอะไรก็ไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ครับ ช่วงนี้จะยากๆฝืดๆหน่อยเอารถนี้ เหมือนจะเอียง แต่ก็เกือบ
โอ้นี่วิ่งสองสามรอบไปแล้วเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้พี่นุ้ยก่อนมาเอา เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ อันนี้จอดร่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปบุรีรัมย์กันต่อแล้วบ่าย 3ละ บ่าย 3ละ
เจ๊มาเปล่า
มาครับ
อ้าวเจ๊สวัสดีครับ โอ้โห
อ่ะ อันนี้แผ่น number เลยนะเนี่ย
นี่นะ
ใช่
โอ้ดีครับ
คันไหนอีก
นี่คันของเจ๊
อ่ะเดี๋ยวให้ไป2แผ่นเลย
โอ้ดีครับ
นี่ครับปกติ
ดีครับ
อันนี้ถ้าเป็นปกติก็จะขายรวมส่งเพราะว่ามัน
อันนี้ อ๋ออันนี้ทำมาใหม่เลยพี่
เฮ้อก็ดั้งเดิมนั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยทำมาไง
ดั้งเดิมใช่ไหม อ๋อ
ปกติมันจะเป็นแผ่นแจกอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะอันนั้นมันเป็นแผ่นแจก
ครับ
แต่นี่ให้ครับให้พี่นุ้ย
อ๋อขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ไปไว้ติด
เดี๋ยวติดตาม
นะครับ
ดีครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
นี่แหละครั้งแรกเลย
ครั้งแรกไปเจอกันที่
นี่ เจอกันอยู่แต่บางครั้งเราเจอกันที่งานบุญ
ห้วยราช ใช่ใช่
แต่เราก็นู่นนี่นั่นต่างคนต่างมีภาระเนาะอย่างว่าแหละพี่
เออต่างคนต่าง เราก็เลยไม่ค่อยคุยกัน
มันก็ไม่ได้คุยกันแบบอย่างนี้ไง
ครับ
นี่เราก็ได้พูดคุย
มีงานจริงๆมีงานมีอะไรก็
เรา ใช่
ไปกัน
ต้องเจอกันอยู่แล้วทีมงานสายบุญนะครับ ใครๆก็รู้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เอาเลย
เราต้องจัดกันอยู่แล้วแต่ช่วงนี้มัน
เอา
โควิดครับ ก็ต้อง ทำใจก่อน
ไปผมไปแล้วพี่
โอเค ไปเจอกันโอกาสหน้า
ผมขอบคุณมากครับสำหรับสติ๊กเกอร์
ครับนี่สติ๊กเกอร์
เดี๋ยวจะไปติดดำครับ
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอายื่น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  หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวกลับกล้องก่อนแป๊บนึง หนึ่งสอง โอเค ของผมมันกลับกล้องได้เลยไง
เหรออันนี้เท่าไหร่
40,000 กว่าครับ ก็ยังเราถ่ายอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
เล่นกล้องหลังได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ เนี่ยเราก็พูดคุยกันได้
เออ เออเดี๋ยว40,000เท่าไหร่
41,000
อ๋อ
แต่มันมีโปรอยู่
กล้อง สวยสวยสวย
มันมีลูกเล่นเยอะตัวนี้
อืมโอ้ยจากดำเป็นขาวเลยพี่
ใช่ไหม จากคนดำเป็นคนขาว
ผมเนี่ยผมดำเลยยังขาวเลย
ใช่ไหม ดูอะ
อืม
ขาวมากเลย
ก็สมบ้างพลังกลองที
ไม่ค่อยเท่าไหร่ กินแล้วครับกินแล้ว กินอีกแล้วกินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
หิว ยังไม่ได้กินเลย
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว ต่อไปเราก็จะไป บุรีรัมย์ต่อนะครับ พาเจ๊จ๋าไป หาเด็ก
จริงเหรอ
กิน
พ่อหาเด็กจริงเหรอ
อ๋อแล้วก็ไปว่า หาเด็ก
ใครเสื้อสีชมพู
ไอเหลา เหลาหน่อย ไปแล้ว
ไม่ไปนั่งในแมคโครอ่ะมันร้อน
โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
ใส่เสื้อคู่อยากควงแขนไปกินปลาทู โอเค bye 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 bye
หมดแล้ว